การ move on จากการอกหักนะครับ คุณ การอกหักเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ยาก แต่ก็เป็นสิ่งที่ทำได้แน่นอน แล้วก็นี่จะเป็น บางขั้นตอนนะฮะที่จะช่วยให้คุณสามารถก้าวต่อไปได้ จริงๆจะมีทั้งหมด 10 ขั้นตอนนะฮะ แต่ว่าวันนี้ยิมจะให้หลักๆอยู่ 5 ขั้นตอน ขั้นตอนแรก ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง ให้เวลาตัวเองที่รู้สึกเศร้า ไม่ต้องรีบหายเจ็บใจ รู้สึกตามความจริงว่ามันเจ็บแค่ไหน ขั้นตอนที่2นะฮะ หลีกเลี่ยงการติดต่อกับอดีตแฟน อดีตคนคุย อดีตคนรัก อดีตคู่หมั้นแฟน หรืออดีตสามี อดีตภรรยานะฮะ การติดต่อ กันไปเนี่ยอาจจะทำให้ความเจ็บปวด ไม่หายไปเร็ว หากจำเป็นต้องติดต่อกันให้ติดต่อเฉพาะเรื่องสำคัญ ให้ทำเท่าที่จำเป็นเท่านั้น 3 นะฮะ ดูแลตัวเอง นอนหลับให้เพียงพอ กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และออกกำลังกาย ดูแลร่างกายจะช่วยให้จิตใจของเราดีขึ้น จะนั่งสมาธิ เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงหมา เลี้ยงแมว เลี้ยงปลา เลี้ยงนก ทำกับข้าวกิน ปลูกผัก ออกกำลังกาย ออกไปเจอผู้คน ได้หมด สามารถทำได้หมด ข้อ 4 นะฮะ หากิจกรรมที่ชอบ เช่นหางานอดิเรกใหม่ๆทำ หรือกลับไปทำสิ่งที่เราเคยชอบ การมีสิ่งใหม่ๆในชีวิตจะทำให้คุณ มีความสุขขึ้น จากคนที่ชอบผาดโผน ก็ไม่ได้ไปผาดโผนนาน คุณลองไปเลยฮะ ไปเลย จากคนที่ชอบแฮงเอาท์ ไม่ได้แฮงเอาท์นาน ออกไปเลยฮะ ไปพบปะผู้คน การอ่านหนังสือ คุณชอบอ่านหนังสือ มีสมาธิ ชอบฟังเพลง ชอบดู YouTube ชอบทำคลิป ชอบทำ อยู่กับตัวเอง ทำครับ นั่นแหละ คือการหากิจกรรมที่เราชอบ 5 ฮะ อยู่กับเพื่อนหรือครอบครัว การอยู่กับคนที่เรารักและสนับสนุนคุณเนี่ย จะทำให้คุณน่ะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวและมีพลังบวกมากขึ้น แล้วก็มีอีกทั้งหมดอยู่ 10 ข้อนะฮะ 5 คือการอยู่กับเพื่อนและครอบครัวใช่ไหม 6 พูดคุยกับคนที่เข้าใจ 7 หลีกเลี่ยงทำให้นึกถึง อดีต 8 หาความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ 9 ทำสิ่งที่ทำให้รู้สึกดีกับตัวเอง 10 เปิดโอกาสให้กับตัวเองในการเริ่มต้นใหม่นะ เมื่อคุณพร้อมแล้วเนี่ย ให้โอกาสตัวเองในการพบเจอคนใหม่ๆ และประสบการณ์ใหม่ๆ การรักตัวเองและเปิดใจต่อสิ่งใหม่จะทำให้ชีวิตกลับมามีสีสันอีกครั้ง การอกหักไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ หวังว่าคำแนะนำเหล่านี้จะช่วยให้คุณก้าวผ่านความเศร้า และพ้นความสุขได้ในเร็ววัน ยิม Unlocking Happiness and Open Love ขอบคุณครับ